แอบมีโอกาสได้เห็นแบบบางส่วนของหนังเรื่องนี้หรือยังเอ่ย
นิดนึงค่ะ ตอนที่เราไปอัด voice over ค่ะ ตอนอัด voice over ก็จะมีภาพของซีนนั้นประกอบอยู่ค่ะ แล้วก็เราก็จะต้องแบบดูแล้วก็โอเคเอา feeling เข้าไปค่ะ ก็ สนุกค่ะ
เออ
ใช่ พี่ชม พี่ซันนี่ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนเก่งมาก ๆ แล้วก็แบบเป็น role model ที่เราดูแล้วแบบเก่ง แล้วก็ทำให้เราก็อยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อย ๆ ในทุก ๆ วัน ตั้งใจทำงานตั้งใจอ่านบทเยอะ ๆ ค่ะ
อืม
ใช่ พี่เขาก็สอนว่าเวลาเล่นนะคะ ไม่ต้องตามบทเป๊ะ ก็แค่แบบเข้าไปรู้สึกอะไรก็เล่นเลยค่ะ เป็นตัวละครตรงนั้นค่ะ
อืมแสดงว่า character นี้มันก็เป็นตัวเราด้วยส่วนหนึ่ง
หนูว่าหลังจากอยู่กับนโมมาสักพักอะตอนนี้เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของหนูเลยค่ะ หนูก็ซึมซับมาเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนอะหนูมองว่าความแสบอะค่ะ ไม่เหมือนนะคะ แต่ตอนเนี้ยเออ ก็เหมือนอยู่ค่ะ หนูว่าความแสบแสบซนๆค่ะ
อืม อืมเรามองว่าคนดูเขาจะได้อะไรกับหนังเรื่องนี้บ้างค่ะ
อืม มุมมองความรักค่ะ
เออ
หนูว่ามันจะมีอย่างที่หนูเคยพูดครั้งที่แล้วค่ะ ทีมพี่ซันทีมพี่ชม แล้วก็ทีมน้องเบคค่ะ ทุกคนจะมีมุมมองความรักที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็แบบ เอ๊ะมันจะสายหรือเปล่ากำลังที่เราจะ save ความรักนี้ค่ะใช่
อืม อ่ะเบคกี้ฝากนิดนึงจะได้ดูกันเมื่อไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวค่อย
ตอนนี้
เออ
<laughs> ค่ะก็ฝาก LongLiveLove นะคะ เข้าโรงภาพยนตร์วันที่ 29 June นะคะ ก็จริงๆพวกเราจะได้ดูแล้วนะคะ วันนี้ก็คือตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็รอดูแบบคอมเมนต์จากทุกคนว่าจะเป็นยังไงค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เรื่องแรกของพวกเราค่ะ
เอาวันนี้เห็นว่าพี่ฟรีนจะมาดูด้วย
อ๋อหา
ยังไงคะ
พี่ๆเขามาให้กำลังใจค่ะ ใช่ พี่เขาก็น่าจะอยากดูด้วยค่ะ
เออเขาถึงขั้นต้องเคลียร์คิวมาเพื่อเราเลยไหมจ๊ะงานนี้
ว่างหรือเปล่าคะวันนี้น่าจะว่างค่ะ
เออเพราะว่าส่วนมากตอนนี้เป็นงานคู่ซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
เมื่อวานเห็นว่าไปถ่าย pilot ค่ะ
เออหลายๆคนก็เออช่วงนี้พรีเซนเตอร์ลุมเลยอะไรอย่างงี้
มีบ้างมีบ้างค่ะ
เออ
เข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
เออ
พี่โซค่ะ พี่โซเลยค่ะ
อ่ะดีใจไหมลูกตอนนี้ทุกส่วนของร่างกายเริ่มขายได้แบบ เออในหลายๆแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ดีใจค่ะ เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ หนูพร้อมทำงานทุกวันเลยค่ะ ลิปสติกลิปสติกเข้าได้นะคะ
เออ
อืมอะไรอีกอะไรอีก blush blush ก็เข้าได้
เออก็ตอนปีนี้ถือเป็นปีทองไปเลยเนาะสำหรับคู่เรา
ใช่ โหแต่จริงๆก็เราก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ทุกคนที่ support ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่ใช่ปีทองค่ะใช
เออ่
เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่มีค่ะ
ขอถาม
<laughs> แต่เข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าเราพร้อมลุยอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้สุขภาพทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างทั้งหนูแล้วก็พี่ฟรีนดีขึ้นไหม
ขอถามเรื่องสุขภาพได้ไหมเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องอะไรคะเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะ
สุขภาพ
ดีขึ้นค่ะหนูรู้สึกว่าดีขึ้นทั้งคู่ค่ะ ก็อาจจะมีบางวันที่เหนื่อย หรือปวดตัวหรือปวดหลังหรืออะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานทุกๆวัน เราแค่ต้องหา balance ว่าแบบ หนูว่ารู้สึกว่าพอหนูกลับมาออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้หนูมีแบบ personal trainer ใช่ไหมคะ พอหนูกลับมาออกกำลังกายอ่ะมันทำให้หนูแบบ รู้สึก สดใสกับ everything ขึ้นนะคะ
นอนครบ8 ชั่วโมงไหมลูก
อ๋อ ไม่
ไม่เลย
ไม่ไม่ค่ะ
มากสุดกี่ชั่วโมง
ที่เคยนอนมาใช่ไหมคะ ประมาณเก้าเก้าก็ได้ แต่ว่าอันนั้นคือวันที่ไม่ทำงานนะคะ คือได้ตื่นสายๆนอนดึก
เวลาเหนื่อยให้กำลังใจกันยังไงทั้งคู่
ๆ พิมพ์หากันค่ะว่าแบบอ่ะสู้ๆนะวันนี้อย่างเช่น วันนี้พี่เขาก็ส่งมาบอกหนูว่าอ่ะสู้ๆนะ เมื่อวานหนูก็ส่งไปบอกว่าอ่ะสู้ๆนะคือมันต่างแบบก็ให้กำลังใจกันเรารู้ว่าแบบเออต่างคนอาจจะต่างเหนื่อย แค่ได้ยินคำว่าสู้ๆนะมันก็ดีใจแล้วค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องแฟนมีตหน่อยเพราะว่าแฟนคลับเวียดนามถามมาจะไปเวียดนามเมื่อไหร่เพราะว่าจะมีไปสองเมืองเลยโฮจิมินห์แล้วก็ฮานอยด้วย
อ๋อ ไปแน่นอนค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหน <laughs> ใช่ก็รอติดตามนะคะ แต่ว่าไปแน่นอนค่ะ
มีแผนหลายประเทศไหมลูก
หลายอีกหลายประเทศเลยที่เรายังไม่ cover ค่ะ แต่ว่า มันเหมือนพอเราเจอแบบ งานหรือว่าหนังอะไรเงี้ยที่เข้ามาเราก็ต้อง อาจจะต้องยังไม่ได้ไปค่ะ แต่ว่าถ้ามีช่วงไหนก็ไปแน่นอนค่ะ
โอเค